สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราพามาชม D-Max ตัวใหม่ล่าสุด 2022 กันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณลูกค้าได้เดินทางมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคา เพื่อทำการติดตั้งชุดราวหลังคาค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้านะคะได้ติดตั้งชุดราวหลังคากับทาง SCR พร้อมด้วยตัวแร็คหลังคา เดี๋ยวเราจะมารีวิวราวหลังคากันก่อน ราวหลังคาตัวนี้นะคะ เป็นราวหลังคาที่คุณลูกค้าดูเอาเองแล้วกัน เหมือนไหมคะ เหมือนมากๆเลยนะคะ ซึ่งติดตั้งโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ แต่จะต้องทำการสะกิดแผ่นเพจข้างบนใต้ยางของตัวหลังคาออก และก็ทำการยึดน็อตได้ตามปกติเลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ สามารถนำไปติดแร็คหลังคาเพิ่มได้ ชุดจับจักรยานเพิ่มได้ หรือจะติดตั้งเต็นท์นอนเพิ่มก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เดินทางมาจัดสวยๆ ครบชุดกับทาง SCR ราชาแร็คหลังคาค่ะ โดยที่คุณลูกค้านะคะได้ติดตัวถาดเป็นทรง RR04 สีดำเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ด้วยหน้ากว้าง 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50 บอกได้คำเดียวว่าสวยงามมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ชุดติดตั้งของทาง SCR นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ หนาแข็งแรงแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยหัวใจเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ